ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
นะครับ เทพเวลาครับ จานจ้างกำลังพ่นสีเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับ เทพเวลา โอ้ยไม่ดามสุดไม่บ่นี่ไม่ดามแต่งบ่นี่ ไม่ดามแต่งตัวนี้ หางหางก็แต่งบ่ นะครับพี่น้องครับบั้งไฟสิบล้านครับบั้งไฟสิบล้าน บัวเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วนะครับจานสร้างกำลังซักซ่าเนี่ยนะครับเพราะว่าบังเศร้านี่เกิดอุบัติเหตุนะครับหางบังไฟนั่นทดสอบความแข็งแรงเนาะสรุปว่าหางบังเศร้านี่บ่แข็งแรงก็เลยต้องเปลี่ยนหางใหม่นะครับหางบังเศร้านี่ทั้งรถบ่แข็งแรงนะครับก็เลยต้องได้เปลี่ยนหางใหม่เอาหางที่แข็งแรงกว่ามาใส่นะครับเออกะเลยทำให้ในซักซ่าในเรื่องของเวลาเนี่ยนะครับ ทีมงานอาจารย์สร้างเข้ากำลัง ติดเทปกาวกันนะครับกาบกล้วยติดกันข้อหางนะครับ ติดตามชมนะครับพี่น้องเมืองเราถึกใจกะกดไลค์กดแชร์ให้เหน่งน้ำชัยเนี่ยเด้อ บนฐานนี่คือบั้งไฟสิบล้านนะครับ
บั้งไฟนะคะประจำปีสองพันห้าร้อย
บั้งไฟสิบล้านนะครับพระเอกของงานในมือนี้นะครับจากค่ายเทพเวลา
ค่ะขออนุญาตต้อนรับท่านด้วยความอย่างยิ่งนะคะขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยวท่านผู้มีเกียรตินะคะได้แสดงการต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเราท่านชำนาญชื่นตาค่ะ
นะครับ เอ้ยบังไงอ่านหลานเลยพี่น้องเอ้ย สิบล้านนะครับเป็นบั้งไฟเส้นผ่าศูนย์กลางสิบนิ้วครับ ท่อสิบครับท่อสิบ
ในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการการจัดงานนะคะท่านเกษมสรรจุไรวันสุทธินะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคกนะคะได้มอบของที่ระลึกนะคะซึ่งวันนี้เป็น ผ้าขาวม้านะคะที่เราจะใช้คล้องใจท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้อยู่กับชาวตำบลบัวโคกนะคะค่ะ
บางนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับจะเป็นผู้กดสวิตช์เปิดงานนะครับ
เชิญ น้อง ที่เตรียม
บั้งไฟสิบล้านครับพี่น้อง
ที่ระลึกค่ะ
พี่น้องครับล่างล่างเหล็กนะครับล่างโกบล่างเหล็กถูกส่งมอบขึ้นไป กันข้อหาง นะครับเพราะว่าไฟออกที่แรกมันอยู่ซี่อยู่หมองข้อหางก่อนนะครับ ทีมสร้างเข้าก็เลยแก้แก้ไขโดยการเอาเอาเหล็กล่างเหล็กโกบนะครับไปไปป้องกันไฟมองหันไปก่อนนะครับ และกำลังติดตั้งอยู่นะครับ เพื่อความปลอดภัยเพื่อความให้บั้งไฟแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ด้านบนนะครับพี่เลี้ยงถอดมงคลนะครับ อ่ามงคล เป็นความเสื่อนะครับพี่น้อง
ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะในวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านชำนาญชื่นตาประธานในพิธีขออนุญาตท่านประธานนะคะเพื่อจะได้แนะนำแขกผู้มีเกียรตินะคะ
ในส่วนของการล็อกหางนะครับพี่น้องผมจะพาพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ครับ
บุคคลสำคัญที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญด้วย
เปาะได้ที่เป็นเสือกในหลอนล็อกนะครับที่ ผมนับเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ ล็อกเสือกทั้งเบิดสิบเอ็ดเส้นนะครับพี่น้องเอ้ย หาลังเทือนะครับบั้งไฟให้มันบังไหนมันนั่งฐานหน่อยหรือว่ามันไปเร็วก็อย่าสิตำหนิตีเตียนทีมสร้างมันเด้อครับว่ามันโอ้ยล็อกหางบ่อยู่บ่แม่นนะครับ ก็ทีมงานก็ล็อกหักอยู่แต่ว่าให้มันมาบังไดกำลังมันถึงกำลังมันได้มันไปเองมันนะครับพี่น้องเออคนเคยล็อกนะครับจังสิฮู้นะครับผมเราผู้นึงเคยล็อกนะครับ ว่ามันแต่เขาคักอยู่ เออบังไดกำลังมันถึงมันไปเลยนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วผมนับให้เมืองแล้วนะครับด้านบนนะครับพี่เลี้ยงกำลัง อ่าใส่
ขณะนี้
ล่างเหล็กนะครับล่างเหล็กเพื่อป้องกันข้อหาง
ได้เวลาเหมาะสมแล้วนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ใส่ในเบื้องต้นนะครับ
นายอำเภอ
ฮะ อันว่าที่มาหาหนาเท่านอนงวกไม่เห็นนางต่อนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงานโอ้นี่คือมือต่อนะครับมือต่อบั้งไฟสิบล้านนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยให้อ่าคะแนนคะแนนร้อยนะครับพี่น้องพี่น้องแฟนเพจนะครับให้เท่าไหร่นะครับคอมเมนต์เลยนะครับคุณหน้านะครับ เป็นตาฮักนะครับเป็นตาฮักเป็นตาสั่งนะครับอืม อ่ะนะครับมือต่อไปแล้วครับมือต่อไปแล้ว มือต่อไปแล้วนะครับมือต่อกำลังถือ
ชาวบัวโคกเรานะคะ มีนักท่องเที่ยวทั้ง้จาก
โอ คักหลาย
ตำบลบัวโคกตำบลใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงนะคะมาร่วม
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้องนะครับ เอาดีๆเด้อล็อกดีๆเด้อ
ปีนะคะก็นับโคกอำเภอท่าตูมของเรา
พี่เลี้ยงนะครับสอดต่อ
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้สละเวลา
ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ท้ายๆแล้วละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่านไปแล้วละนะครับสำหรับ การตกแต่งบั้งไฟบนฐานนะครับ
ว่า เราจะได้รับเกียรติจากท่านในโอกาสต่อๆไปซึ่งเราก็จะจัดทุกปีแล้วก็จะจัดให้ดีๆขึ้นทุกปีกราบขอบพระคุณท่านนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สามสาม
ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลบัวโคกนะคะท่านเกษมสรรจุไรวันสุทธิ
เป็นบั้งปิดงานในพิธีการซื้อนะครับแต่ว่าบั้งไฟยังเหลืออยู่
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคกได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานใน
บั้งไฟสิบล้านนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับจะมาเป็นผู้
ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
กดสวิตช์นะครับกดสวิตช์ปล่อยบั้งไฟสิบล้านบั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นในขั้นตอนพิธีปิดนะครับ พี่เลี้ยงเฮากะ ที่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 ได้เอากาบกล้วยปกไว้นี่คือ คือความร้อนนะครับ มันทางลงมาจากบั้งไฟนะครับ มันเสียในเสือกเสือกอันค่ายโตไหม้ออกนะครับ จำเป็นต้องเอากาบกล้วยที่มีน้ำมีความชื้นนะครับปกไว้นะครับปกไว้บ่ให้มันไหม้ก่อนเวลาอันควรน่ะนะ เออ นะครับนี่สิเป็นหยังเป็นหยังเอากาบกล้วยปกไว้ดินะครับเพื่อไฟมันทางลงมาปุ๊บให้มันบ่มีแนวปกปิดนะครับมันก็สิเปื่อยมันยุ่ยออกเลยดินะครับแนวไฟเนาะความร้อนเนาะ กับเสือกไนลอนเนาะนะครับนี่เพิ่นก็เลยต้องเอากาบกล้วยนะครับ ปกไว้นะครับปกไว้กันกันความร้อนไว้นะครับกันความร้อนซื่อๆ ครับ
แบ่งการปกครองออกเป็น
ด้านบนนะครับพี่เลี้ยง
เก้าหมู่บ้าน
คนสุดท้ายเฮากำลังบอกกล่าวนะครับ
ประชากร ประมาณเก้าพันคนเศษ
บอกกล่าว
ครับมีโรงเรียนทั้งหมด
ตามความ เชื่อความศรัทธา
มีวัดทั้งหมด
พี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงครับ
และมา
บั้งไฟสิบล้านนะครับจากทีมงานเทพเวลา
ภาษาที่ใช้ ภาษา
นะครับ
คือภาษา
กำลังที่ทำการจุด
ลาว นะครับก็คือลาวศรีสะเกษ
ปิดงานในมื้อนี้นะครับประเพณีบุญไฟบ้านบกโคกนะครับ
แล้วก็ ภาษาเขมรนะครับก็จะแบ่งเป็นครึ่งๆนะครับแต่การจัดงานประเพณีครั้งนี้ถือว่าเป็นประเพณีของคนลาวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องเขมรก็มาร่วมอย่างเต็มใจนะครับคณะกรรมการ
ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีอาจจะเว้นไปบ้างในช่วงโควิดแค่นั้นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างปีที่ผ่านมาก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ ทราบว่าท่าน อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านธาดาไทยเดชได้
อาวัดนะครับทัศวีเองเลยนะครับ
สาม สองหนึ่งไป
มาแล้วครับลูกหนูมาแล้วลูกหนูมาแล้ว ลูกหนูมาแล้ว
ตอนนี้ สัญญาณ หางเครื่องดังขึ้นแล้วนะคะ อีกสักครู่ บั้งไฟสิบล้าน ซึ่งเป็นบั้งในพิธี ของ บั้งไฟตำบลบัวโคก ก็จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าให้พี่น้องชาวตำบลบัวโคกและนักท่องเที่ยวทุกท่านได้ชื่นชม ความยิ่งใหญ่ความอลังการ
เป็นบั้งไฟของพอเมือง
นะครับของพวกเราได้ จุด ติดบน บั้งไฟของตำบลโคกบั้งไฟสิบล้าน
หางเครื่องค่อนข้างจะเยอะนะครับ
มอด
ครับระวัง ข้างบนด้วยครับ
เอาละบ่
เอาเลยเว้ย เราใช้ภาษาอีสานก็แล้วกันนะครับให้มันสะใจ
บั้งไฟใหญ่ต้องหางเครื่องก็ต้องเยอะนะคะ
ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานพี่น้องชุมชน อบตโบโคกทุกชุมชน ร่วมกับทีมงานค่ายบั้งไฟล้านเทพเวลา เป็นบั้งไฟสิบล้าน ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆขอให้ทีมงานจงโชคดี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
ไปไปไปลูกไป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 ลูกไปดัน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 อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไป
สิบล้านเริ่มทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
ไปเดินไปเดินไป
ขอเสียงพี่น้อง
โอ้ยหมุนแต่ตองเลยพี่น้องไอ้หมุนแต่ตองหมุนแต่ตอง หมุนแต่ตองเลยวะ
ครับเป็นผลงานของพี่น้อง
พลิก
จังหวะที่หมุนตัวขึ้นไปนี่สวยงามมากนะคะ
พลิกเป็ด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 
ตำบลบัวโคก
เป็น
ขอเสียงสู้ๆให้ครับนายก
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
เกษมสันต์นะครับที่นาที่ว่าจัดให้
พี่น้องมาเมืองหลายพี่น้องมาเมืองหลายแห่งครับ
นะครับนี่คือความประทับใจของพี่น้องชาวตำบลบัวโคกนะครับได้รับเกียรติจากสูงยิ่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้
ยีฟ้าครับบังหลังยีฟ้าไป
มาเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวตำบลบัวโคกรวมทั้งขอบคุณพี่น้อง
บังหลังยีฟ้าไปเด้อไว้สิบล้าน
นักท่องเที่ยวต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับที่
บอบอสอดนะครับพี่น้องบังไฟเข่าหันนะครับให้มันย่อยมันต้องย่อยแล้วนะครับตอนนี้บ่เห็นนะครับตอนนี้บ่เห็นแสดงว่า ระบบด้านบนนะครับทำงานสมบูรณ์ นะครับพุ่นควันนะครับมึงควัน
สี่สิบผ่านไป
ร้อยสี่สิบกับพันแล้วนะครับพี่น้องเอา
ท่านได้ติดนะครับ
ร้อยสี่สิบกับพันแล้วละร้อยสี่สิบกับพันแล้วละ อ่ะไปเมืองน้ำกันครับเมืองน้ำกันลุนน้ำกันครับพุ่นโอ้ยพี่น้อง
อันนั้นมันกาบ
บุญบ้านเพิ่นแม่คืออลังการเด้อพุ่นนะครับพุ่นโอ้ยคนแม่ สุดยอดเลยนะครับสุดยอดนะครับเป็นปีที่สองนะครับที่เหน่งนำชัย
หลายหูหลายตาเมืองน้ำกัน
ร่วมมาได้ร่วมสืบสานประเพณีนะครับ
ร้อยหกสิบผ่านไป
สุดยอดแล้วร้อยหกสิบกับพันแล้วละ
โอ้ท่านได้ออกมานะครับ
นะครับร้อยหกสิบกับพันแล้วละนะครับบั้งไฟสิบล้านนะครับ ร้อยหกสิบ ร้อยร้อยเจ็ดสิบแล้วละนะครับร้อยเจ็ดสิบแล้ว
มีไฟแจ้งรอบรับเนี่ย
ป่าแจ้งแจ้งรองรับครับ
ในพื้นผาลำพื้นเนี่ยจะมีกระทงมาน้อยใจกองผาแจ้งเนี่ย
เห็นแล้วครับ สิบล้านเห็นแล้วสิบล้านเห็นแล้วเดี๋ยวผมมีเสื้อมันมึง
สองร้อยสามสิบพันว่า
ไหนไหนไหนสี่มึงสี่มึง
ผาแจ้งเป็นเสียงทางไงครับจะมีต้นกระท่อมน้อยๆเพียงด้านขวานี่
สี่มึงเนี่ย ด้านขวาต้นไม้
เออพี่น้องสังเกตผาแหลมๆตั้งๆสูงขึ้นไปนี่
โอ้เห็นแล้ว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 
เออผาขาวๆเนี่ย
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ สองร้อย ห้าสิบผ่านไป ได้สำไหนให้สำนั้นเลยนะครับ เบียดด้านซ้ายของกุ้งฟ้าใส
นี่นะครับบังไฟสิบล้านครับบังไฟสิบล้าน
ได้ทุกวิทุกช็อต
เอารับรับกระบะโลแล้วรับกระบะโลแล้วรับแล้วรับแล้ว
อีกบ่โดนบ่นานครับจะเคลื่อนเข้าไปบัง
รับแล้วรับแล้ว
ลดระดับ ซึ่ง
เอา
พี่น้องครับถึงบั้งไฟสิบล้านโบโค
ฟังฟังครับฟัง
สองร้อยหกสิบห้า
สองร้อยหกสิบห้าครับบั้งไฟสิบล้านเทพเวลาครับ
ขอเสียงสวดๆให้แน่